เธอทำอะไรอะ
นี่ดูจาน
โอ้โหจานอะไรวะ
นี่ จะไปใส่ข้าวกิน
บ้า
จานนี้ตัวนี้จานสองร้อยมิล
สองร้อยยี่สิบ
เออว่าสองร้อยยี่สิบผู้จำผิดดีวะเอ้ยสองร้อยยี่สิบแกล้งอำเล่นเฉยๆลองดูว่าแกรู้เปล่า
อืม
นี่สองร้อยยี่สิบมิลพวกเนี้ยใส่พวกอะไรเวฟ
เวฟ
ดับเบิลเอ็กซ์ พีซีเอ็กซ์สิบสี่สิบเจ็ด
พีซีเอ็กซ์
นูโวสปาร์ค
โอ้โห นี่หล่อแบบนี้เลย
โอ้โห นี่เดี๋ยวจะไปใส่นี่จานหน้า นี่นี่ เจอไหม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไงผิดรุ่นไหมนี่ตัวนี้ถูกมากเลยเป็นลายดาวลายเท้าลายตีนลายอะไรไม่รู้เยอะแยะในตะกร้าไปดูเอา
โอ้โห
ไม่เชื่อลองกดสั่งดูเดี๋ยวปักหมุดให้
นี่ถูกใจไลน์ไหนจิ้มมาเลย
มาตะกร้าให้ ร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆไม่ถึงร้อยหกสิบหรอก
อู
ถูกมากตัวนี้บอกเลยตัวนี้เป็นงานกล่องอย่างนี้
้ คนหล่อ
จริงๆฟังเลยพวกสายเวฟสายพัน